สวัสดีค่ะซีเจยี่อุ๋ยซินีงวนชายนะคะ วันนี้เราจะมาแบบจีนๆเอาแบบชุดจีนๆหน่อยทำไมเรามาจีนๆเพราะว่าเราจะต้อนรับเทศกาลวันตรุษจีนที่ใกล้จะมาถึงแล้ว เมื่อวานนี้เรามีการเปิดรับออเดอร์นะคะแบบมีคนแบบสั่งเข้ามาเยอะแยะมากมาย อันดับหนึ่งคนที่เม้นก่อนนะคะ แบบว่าเขาสั่งแบบฮ่อยจ๊อเขาอยากกินแบบฮ่อยจ๊อภาษาจีนใช่ไหมภาษาบ้านเราก็คือแบบจ๊อปู อันนี้ก็คือเครื่องที่เตรียมมาแล้วว่าจะทำเพื่อไม่เสียเวลามาเริ่มกันเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีผู้สนับสนุนคือเป็นแบรนด์น้องใหม่ ที่ข้างหลังเราคือแบรนด์น้องใหม่คือเครื่องปั่นของ Decakila บดหมูได้ละเอียดมากเรามาดูกันเลยว่าเราจะบดหมูได้ละเอียดแค่ไหนอ่ะลองดูกัน เดี๋ยวเราแบบหั่นหมูก่อนนะ อันนี้ก็คือหมูสามชั้นนะคะ ที่เราจะแบบมาผสมกับทำจ๊อปูอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบเอาไปบดใส่กัน ก็เลือกใช้ก็ได้เป็นหมูสับหรือเป็นหมูสามชั้นก็ได้ตามความชอบ มันก็แล้วแต่สูตรไม่เหมือนกันเนาะ
แล้วใส่หมูนี่มันมันช่วยอะไร
ช่วยในการแบบหนึบๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีกลิ่นของปู แต่ว่าถ้าเป็นปูหมดมันจะไม่หนึบนี่เราก็จะมาปั่นสามเกลอนะคะ แบบกระเทียมนี้ต้องแกะนะถ้าไม่แกะไม่ได้นะ แบบเดี๋ยวมันทิ่มคอ
ดีคากีร่า โฮมแอพพลายแอนซ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนมากกว่า สามร้อย ชนิด
อ้าวเรามาเริ่มปั่นสามเกลอกันแล้วกันนะคะ
รากผักชี เม็ดพริกไทยดำ
วันนี้เราก็มาใช้เครื่องบดสับอาหารขนาดเล็กนะคะ ก็เป็นรุ่น KEMG ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ดับเบิลยู ของ Decakila นะคะ อันนี้นะคะคือแบบว่าต้องปิดฝาให้แบบปิดให้สนิท ไม่งั้นถ้าไม่งั้นอ่ะเครื่องมันจะไม่ทำงาน เพราะว่ามันมีระบบ safety ของมันอยู่แล้ว เพราะว่าหมุนแล้วไม่เข้าล็อกอย่างเงี้ยมันจะไม่หมุนเลย <laughs> ทีนี้แล้วก็แบบมาครอบฝาให้กดแบบปึ๊บแค่นิดเดียว แล้วก็ปั่นได้เลยอย่างเงี้ยเริ่มปั่นเลย ปั่นให้ละเอียดเพราะว่าเครื่องปั่นของ Decakila นะคะ เป็นใบมีดแบบทรงรูป เอส ซึ่งบดสับอาหารให้แบบว่าให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น แล้วก็มาดูว่ามันละเอียดแค่ไหน ปั่นแล้วก็ละเอียดดีเหมือนกันนะคะ รอบเดียวละเอียดมากของ Decakila ค่ะ ด้วยความเป็นแบบแม่บ้านสมัยใหม่ไงเราอะต้องใช้แบบนี้มันง่ายสะดวกสบายสำหรับเราไง ต่อไปเราก็จะมาปั่นหมูสามชั้นต่อนะคะอ่ะเริ่มใส่กันเลย ก็ปิดฝานะคะ อ่ะ ในความที่แบบว่าเป็นหมูสามชั้นนะคะมันจะแบบว่ามันจะใช้เวลาปั่นนานหน่อย แต่เครื่องของเราก็เอาอยู่นะคะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูกันว่าละเอียดแค่ไหน นี่ไงคะละเอียดมากด้วยเครื่องปั่นแบบบดสับขนาดเล็กของ Decakila นี่ดีเนาะแบบละเอียดมากๆเลยเรามาเตรียมทำหอยจ้อกันดีกว่าแล้วสวมถุงมือก่อนนะคะ ถุงแบบแบวมากไม่เข้ากับบางทีไม่เข้ากับหน้าตาเลยเงี้ยทีมงานเนี่ยหรอ
หมูสามชั้นมันเหนียว
หมูสามชั้นมันเหนียวไงหอมหมูมากเลยอ่ะกลิ่นหอมมากเลยเครื่องบดนั้นเราก็เก็บเครื่องบดไปก่อนนะคะมันดูแบบลกหูลกตาไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้นะคะอันก็ใส่สามเกลือลงไปแล้วนะคะแล้วก็มาใส่
น้ำมันหอยสองช้อนชาก็พอแล้ว
ซีอิ๊วขาวไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้เดี๋ยวมันรสจัดจ้านเกินไปอย่างเงี้ย
รสจัดจัดจัด
จัดจัด
แล้วจีนมันใส่ไปเลยค่ะแล้วก็อันนี้น้ำมันงาน้ำมันงาใส่ไปเลยค่ะน้ำมันงามันทำให้แบบว่ารสชาติมันดูหอม
น้ำตาลทรายสามช้อน
แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ภาษาจีนแบบหอยแปลว่าปูนะคะแบบว่าจ้อแปลว่าพุทราจีนพอมันปั้นกลมๆแบบหอยจ้อมันก็เป็นเหมือนพุทราจีนคนจีนเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไร
ฮ่อยจ๊อ
หอยจ้อ อันนี้เราแบบ นวดให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนก่อนที่จะใส่เนื้อปูแล้วก็ต้นหอมอันนี้ก็เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกเลยอย่างเงี้ยส่วนผสมก็เหมือนคล้ายๆเราทำหมูยอเป็ดเรานี่ทำได้ทุกอย่างค่ะเราจะใช้เป็นเนื้อปูแบบทะเลเนื้อปูอะไรก็ได้ตามความชอบเราอะไรเงี้ยแล้วใส่ต้นหอมลงไป โอเคตอนนี้ก็แบบมีความหนืดขึ้นมาแล้วก็จะพักไว้สักชั่วโมงหนึ่งไปแช่ตู้เย็นเพื่อที่เราจะมาห่อ
One hour later.
นี่นะคะแบบคนสั่งไม่รู้คิดยังไงเขาแบบว่าไม่เคยได้ไม่เคยทำอ่ะคุณมิ้นติ่นอ่ะไม่เคยทำเลยเนี่ยต้องมาทำเนี่ยแผ่นเต้าหู้เนี้ยดูสิ จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าอันที่เขาใช้คือฟองแบบนี้หรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นฟองที่เขาต้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เนาะ ทีนี้เราจะมาห่อเป็นเอาแผ่นที่ใหญ่ที่สุดนะคะแผ่นที่แบบที่โอเคที่สุด เราจะมาห่อกันนะคะ แผ่นเต้าหู้เราก็ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะคะเราก็ จะลองมาทำดู
ไม่เห็นเนื้อปูชัดเจนนะ
ใช่ จริงๆมันต้องเป็นแบบพวกแบบด้ายเส้นหนาอะไรเงี้ยตอกอะไรเงี้ยเหมือนตอกมัดข้าวอย่างเงี้ย
ไม่หน่อย
ทรงมาแล้วค่ะทรงมาแล้ว ทรงอย่างแบดนะคะ
ใช่
ส่งยังแบดแซดยังบ่อย
เอ๊ะได้ไม่ได้ก็ค่อยว่าเดี๋ยวเด้ออันนี้อาจจะเป็น
อ่ะปรบมือนะคะ
อันนี้อาจจะเป็นแบบนี้
ชิ้นแรกของ
ชิ้นแรกของเรา
A few moments later.
นะคะจะ
นี่เห็นไหมเราเริ่มเป็นแล้ว
ความอร่อยก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าแบบไม่เคยทำ
อุ้ยอันนี้ดูน่ารักน่ารัก
หนูจะมูจะมีเนาะ
ครั้งนี้
กรมอนามัยไม่ต้องมาตรวจสอบนะคะ
เออ
มีสงสารลูก
ดับเบิลยูเอชโอ ไม่ต้องมาตรวจสอบ แม่ค้าโชว์หอยจ้อหน่อยค่ะแม่ค้าโชว์
อ่ะอันนี้อันแรกนะคะดูอาจจะไม่ไม่สวยแต่ว่าดูรสชาติกันอันนี้อันที่สองเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วน่ารักตะมุตะมิ
อันนี้ปรับระดับไฟไม่ได้เลยนะ
มีแต่หมดอ๋อมีแต่หมด
ได้แต่โหมด
เออ
นี่คือที่จับฉลากได้
กูจะ
โอ้
เอาเลยเปิดเลย
มีอุ่นมี
ครัวตามสั่งแค่คุณสั่งเราพร้อมเสิร์ฟคือสโลแกนของเรานะคะ เอ๊ะได้ไม่ได้ก็ค่อยว่าเดี๋ยวเด้อที่ถนัดสุดก็คืออาหารป่าค่ะ
ยกตัวอย่างนะคะอาหารป่าแนวไหนแบบไหน
อืมคั่วหนูอะค่ะประมาณนี้คั่วหนูจะเป็นแบบบ้านๆหน่อยอาจจะแบบทุกคนอาจจะไม่ค่อยอาจจะแบบว่าน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
เออหน้าตาก็ใกล้เคียงละ
ว่าไป
อืม อี พี ต่อไปเราจะทำของหวานนะคะถ้าใครอยากกินอะไรก็ request เข้ามานะคะตามเพจเราได้เลยอย่างเงี้ยอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
ต้อนรับวันวาเลนไทน์เหรอคะแม่ค้า
ใช่ค่ะต้อนรับวันวาเลนไทน์ค่ะหรือแบบทำช็อกโกแลตช็อกโกแลตให้ผู้ชงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เออ
ฮ่อยจ๊อมันเปรียบเสมือนแบบว่าก้อนเงินก้อนทองของแบบคนจีนไงแล้วแบบว่าอันนี้อันนี้ก้อนอะไรไม่รู้อะไรเงี้ยใช่ใช่ก้อนเงินหรือเปล่าอะไรเงี้ยก้อนเงินเล็กๆไง ตอนนี้นิยมเอามาไหว้ในเทศกาลตรุษจีน
เออ
ตอนนี้กำลังสร้าง
ตัว
อ่าใช่แต่ยังไม่แต่แบบกำลังสร้างแต่ยังไม่ใหญ่โตไงพอใหญ่โตก็อาจจะมีคำใหญ่กว่านี้ไง
มอง
เออ
เออ
เพลงตอนนี้กำลังสร้างต้องเข้าแล้วนะ
ตอนนี้กำลังสร้างอย่ามองข้าม
อันนี้กำลังสร้างนะคะสร้างสร้างเต้าหู้ให้มันเป็นก้อนอยู่ แค่คุณสั่งเราพร้อมเสิร์ฟนะคะ อันนี้ก็ได้รูปร่างที่แบบว่าหอยจ้อของเราแล้วครัวตามสั่ง
อันนี้คือตอนที่นึ่งเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่นึ่งเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้ก็พอได้อยู่นะต่อไปก็จะเอาไปทอดนะคะเดี๋ยวเรามาตั้งไฟก่อน คือน้ำมันเรามันน้อยนะคะคือแบบเราต้องค่อยๆค่ะ ค่อยๆทอดคือไม่ถนัดหม้อแบบนี้
คือเราจะเป็นแม่ครัวที่แบบสบายแบบทำรู้สึกง่ายๆไม่ได้
ไม่ได้
นี่นะ ฮ่อยจ๊อครัวเราครัวตามสั่งมันก็หน้าตาดีนะมันไม่ใช่แบบเออไม่ได้กะโหลกกะลาแบบเหลือง
นะ หั่นให้ดูหน่อย
แบบทองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาหั่นนี่เป็นหอยจ้อเหมือนกันเนี่ยเป็นก้อนทองเงี้ยคิดว่าจะไม่เป็นนะเนี่ยเป็น
อืม
นี่ไง
มีดไม่คมเหรอคะสปอนเซอร์ขอหน่อยเออที่รับมีด
ต้องเข้าแล้วค่ะที่รับมี
ใช่ต้องเข้าแล้วนี่ค่ะเนื้อปูล้วนๆเลย แน่นๆ
โอ้ยสีสวยสีสวยดูดีเลย
พอมาวางพอวางในจานแล้วรวมๆกันแล้วดูดีนะ
เอาออกมาแบบ
นี่นะคะฮ่อยจ๊อเรา สูตรครัวตามสั่ง ของเรา ตอนแรกดูอาจจะไม่เป็นหอยจ้อแต่พอทำมาเสร็จแล้วก็คือเป็นหอยจ้อเลยนะคะแบบเป็นก้อนๆเหมือนก้อนทอง ค่ะเสร็จแล้วนะคะแบบก็ดูน่ากินมากใครอยากสั่งอะไรก็สั่งมาที่เพจของครัวตามสั่งได้เลยนะคะพิมพ์ใต้คอมเมนต์หรือใต้คลิปที่เราโพสต์ไปวันที่ออกอากาศ อี พี หน้าจะเป็นเทศกาลวาเลนไทน์คืออยากถ้าอยากให้ request แบบของหวานหรือเป็นอะไร request มาได้เลยใต้โพสต์หรือใต้คลิปของเราได้เลยสำหรับวันนี้ก็คือฮ่อยจ๊อคือสำเร็จแล้วนะคะคุณติ่นสำเร็จแล้วคือได้กินแน่นอนไม่ใช่ว่าไม่ได้กินทิ้งท้ายไปด้วยคืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะครัวตามสั่งแค่คุณสั่งเราพร้อมเสิร์ฟไปแล้วนะคะบ๊ายบายฮ่อยจ๊อค่ะฮ่อยจ๊อ